วิชาเคมีเป็นวิชาที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสสารและพลังงาน ในการเปลี่ยนแปลงสสารและพลังงานแบ่งออกเป็น2แบบคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ทราบจากการเกิดสารใหม่ เริ่มจากสารตั้งต้นและได้ผลิตภัณฑ์ก็คือสารใหม่ รู้ได้ไงว่ามีสารใหม่เกิดขึ้น ก็จะมีการเปลี่ยนสีมีตะกอนและก็มีฟองแก๊สเกิดขึ้น ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็มีการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานด้วย การเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดในสิ่งมีชีวิตเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึม ถ้าเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วอุณหภูมิสูงขึ้นเรียกว่าการคายพลังงานหรือคายความร้อน ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นแล้วอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมลดลงเรียกว่าการดูดพลังงานหรือปฏิกิริยาประเภทดูดความร้อน เทคนิคการจำ เกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วร้อนคาย เกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วเย็นดูด